ไฟป่าเขาคอกช้างทับลานยังดับไม่สนิทล่าสุดลามแล้วกว่า ห้าร้อย ไร่ ระดมกำลังเจ้าหน้าที่และชาวบ้านจิตอาสาดับไฟป่าเขาคอกช้างอุทยานแห่งชาติทับลานตลอดทั้งคืนคาดเป็นมือคนเผาหวังผลล่าสุดพบเสียหายไปแล้วกว่า ห้าร้อย ไร่ วันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ หกแปด ผู้สื่อข่าวรายงานว่าตลอดทั้งคืนวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ หกแปด ต่อเนื่องมาจนถึงวันนี้ สิบห้า กุมภาพันธ์ เจ้าหน้าที่สถานีควบคุมไฟป่าพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติทับลานเครือข่ายอาสามัคคารพิทักษ์อุทยานแห่งชาติสวัสดิ์ป่าทาป่าและชาชาพาทัทลชานอสอสรวมถึงจิตอาสาประมาณ หกสิบ คนยังคงช่วยกันเข้าไปทำการดับไฟป่าที่เกิดขึ้นบนเขาคอกช้างที่อยู่ในพื้นที่อุทยานแห่งชาติทับลานระหว่างแนวเขตรอยต่อพื้นที่ต่อคอนบุรีใต้และต่อจระเข้อำเภอคอนบุรีจังหวัดนครราชสีมา สถานการณ์ล่าสุดจนถึงเวลา เจ็ดนาฬิกาเจ้าหน้าที่ยังไม่สามารถดับไฟป่าได้สนิท เนื่องจากมีอุปสรรคสำคัญคือสภาพภูมิประเทศที่สูงชันทำให้การเข้าไปดับไฟทำได้ลำบาก แต่สามารถควบคุมเพลิงให้อยู่ในวงจำกัดได้แล้วโดยมีนายธีรวัฒน์ธีรวัฒนา นายอำเภอคอนบุรีพร้อมด้วยนายประวัติศาสตร์จันเทพ หัวหน้าอุทยานแห่งชาติทับลานและนายสมเกียรติพงษ์เกาะหัวหน้าสถานีควบคุมไฟป่านครราชสีมาร่วมบัญชาการเหตุการณ์ตลอดทั้งคืน ประเมินความเสียหายเบื้องต้นคาดว่าจนถึงขณะนี้น่าจะมีพื้นที่ป่าที่ได้รับผลกระทบประมาณ สามศูนย์ศูนย์ สี่ศูนย์ศูนย์ ไร่แต่ส่วนใหญ่จะเป็นไฟที่ลุกไหม้เศษกิ่งไม้ใบไม้และหญ้าแห้งที่เป็นเชื้อไฟที่ลุกลามได้รวดเร็วทำให้ต้นไม้ใหญ่ได้รับความเสียหายไม่มากนัก นายประวัติศาสตร์จันเทพหัวหน้าอุทยานแห่งชาติทับลานกล่าวว่า บริเวณเขาคอกช้างจุดนี้นั้นเป็นพื้นที่ที่เจ้าหน้าที่คาดการเอาไว้แล้วว่าเป็นพื้นที่เสี่ยงที่จะมีการลักลอบเผาเกิดขึ้นเพราะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตอนนี้ไม่ใช่ไฟที่ขึ้นจากธรรมชาติหรือเป็นไฟที่ลุกลามออกมาจากพื้นที่การเกษตรแน่นอน ตอนนี้ทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องรวมถึงชาวบ้านจิตอาสาก็ยังคงเร่งดับไฟกันมาอย่างต่อเนื่องเป็นเวลาเกือบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแล้ว หัวหน้าอุทยานแห่งชาติทับลานบอกอีกว่าลักษณะของการเกิดไฟป่าในครั้งนี้น่าเป็นความตั้งใจจุดไฟเผาป่าของผู้ที่หวังผลบางอย่างเพราะก่อนหน้านี้เมื่อวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ หกแปด ที่ผ่านมาก็เกิดเหตุไฟป่าขึ้นบนเขาคอกช้างแห่งนี้แต่อยู่ห่างออกไปจากจุดปัจจุบันประมาณ หนึ่ง กิโลเมตรเศษและทางเจ้าหน้าที่ได้เข้าทำการดับไฟจนหมดแล้ว แต่หลังจากที่เจ้าหน้าที่กำลังกลับไปพักผ่อนปรากฏว่าเมื่อช่วงประมาณ เก้านาฬิกาวันต่อมา สิบสี่ กุมภาพันธ์ หกแปด ก็เกิดไฟป่าขึ้นมาอีกจนส่งผลให้เกิดสถานการณ์ปัจจุบันตอนนี้ทางเจ้าหน้าที่ก็พยายามที่จะติดตามหาตัวผู้ก่อเหตุเพื่อมาดำเนินคดีอย่างเด็ดขาดเพื่อให้เป็นเยี่ยงอย่างตามนโยบายของทางจังหวัดโดยพุ่งเป้ายังกลุ่มที่ต้องการให้ต้นไม้ตายอย่างพวกกลุ่มผู้ลักลอบตัดฟืนเพื่อนำไปขายเพราะตอนนี้พบว่ามีขบวนการนี้อยู่ในพื้นที่และสามารถจับกุมได้แล้วบางส่วน ทั้งนี้ไฟป่าที่เขาคอกช้างจุดนี้เคยเกิดขึ้นแล้วเมื่อช่วงหัวค่ำวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ หกสิบแปด ที่ผ่านมาซึ่งทางเจ้าหน้าที่ได้เข้าทำการดับไฟเพิ่งแล้วเสร็จไปเมื่อช่วงเที่ยงคืนของวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ หกสิบแปด โดยมีพื้นที่ความเสียหายจากเหตุการณ์ครั้งนั้นประมาณ สองร้อย ไร่ก่อนที่จะมาเกิดเหตุซ้ำขึ้นอีกแต่จุดที่เกิดเหตุใหม่อยู่ห่างจากจุดเดิมไปประมาณ หนึ่ง กิโลเมตรเศษประเมินความเสียหายเพิ่มเติมอีกประมาณ สามร้อยถึงสี่ร้อย ไร่